ผมสวัสดีครับก็เช่นเคยครับผมสุดใจส่งทั่วไทยรายงานตัวเป็นประจำอยู่นะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องเกษตรกร ที่ปลูกข้าวโพด มาติดตามสวนข้าวโพด สวนข้าวโพดของใคร
ถ้าจะปลูก
แล้วใครเป็นเจ้าของสวนข้าวโพด
ไม่ทัน
เหมือนเดิมครับตามมาครับ ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวยืนเดี๋ยวนะ
แล้วก็มาเอาตรงนั้น
ครับผมสวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับ
อันนี้โอ้โหไม่ครับ คุณพี่ชื่ออะไรแนะนำชื่อหน่อยครับ
ชื่อจุก
จุกที่นี่ที่ไหนครับที่เนี่ย
ที่นี่หนองม่วงหนองมะเขือ
ตำบล
ตำบลหนองมันแดง
อำเภอ
อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ครับผมอันนี้แล้วคุณพี่ปลูกข้าวโพด อันนี้ข้าวโพดใช่ไหมครับข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ
ข้าวโพดพันธุ์หวานเนาะ
พันธุ์หวานพันธุ์สวิตพันธุ์ขาวม่วง
พันหวานขาวเหลือง
เหลืองเหลือง
ขาวเหลืองแล้วอันนี้คุณพี่รู้จักโสมแดงใครเป็นคนแนะนำครับ
คุณเสน่ห์
คุณเสน่ห์คนอ๋อครับนี่ครับท่านดากอนเสน่ห์ตันดาราสายอันนี้แม่ทัพน้องหงครับแม่ทัพน้องหง แล้วอันนี้คุณพี่จุก ข้าวโพดตรงเนี้ยคุณพี่จุกฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งแล้วครับ
3 ครั้ง
3 ครั้งแล้วอัตราฉีด
ตาฉีดก็1 ฝาขาว
1 ฝาขาวฝาในหรือฝานอก
ฝานอก
อ๋อฝานอกต่อ
ฝานี้ใช่ไหม
อ๋อฝานี้ฝา
อัน
อย่างนี้ก็เรียกฝาในอันนี้นะ
นี้ฝาในฝาในฝาใน
อันนี้1 ฝาต่อน้ำ
16 ลิตร
อ๋อตอนนั้น16 เมตรก็ถือว่าตีสักเกือบ30 ซีซี ก็แล้วอันนี้คุณพี่ฉีดไป3 ครั้ง แล้วคุณพี่ฉีดไปแล้วนั้นมีความประทับใจยังไงฉีดข้าวโพดมันงามยังไงมันดียังไงช่วยสักเล็กน้อยครับ
มันเขียวฝักมันใหญ่
ฝักใหญ่แบบไหนครับฝักใหญ่อันนี้ผมอันไหนดิ
มันงาม ใหญ่อย่างนี้เลยนี่
อันนี้ไม่ได้เลือกนะครับแต่อยากให้คุณพี่แหวกให้ดูหน่อยครับแหวกให้พี่น้องเกษตรกรดูหน่อยครับว่าของคุณพี่จุกใหญ่ขนาดไหน
อ้าว ของแหวกชอบ
เดี๋ยวดูว่าของพี่จุกเขาใหญ่ขนาดไหน
แน่ โอ้โห
นี่โอ้โห
จุกไม่มีแล้วครับ จุกไม่มีนะครับ
นี่
ซูมนะครับกล้องซูมนะครับ
ไม่เดียว โทษนะครับพี่น้องเกษตรกร
พอพอแล้ว
ท่านเสน่ห์บอกจุกจุกยืนอยู่นี่ครับจุกไม่มี
โอ้โหสุดยอดครับเนี่ยครับ โอ้โห
ครับผมว่าเสียวมีดจริงๆเลยครับ
ชี้เลยครับ
นี่ครับพี่น้องเกษตรกรเห็นไหมครับนี่คือเขาเรียกว่ากระโพดออกสุดปลายซัง
ครับ เห็นชัดๆครับ
นี่ครับดูเห็นไหมครับแล้วดูผิว พี่น้องสังเกตดูครับว่าแนวจะสวยจะไม่เบี้ยวครับอันนี้เขาจะโกงเปาะแล้วดูฝักครับโอ้โหนี่
เหลือง ดูอีกฝั่งครับอัพละ
ดูทุก
ดูอีกฝั่งครับดูอีกฝั่งหนึ่งครับ
อันนี้ไม่ได้ว่าไอ้เหี้ยเอาน้ำครับ มักที่ชังนะครับดูนู่นฝักแล้วมาดูฝักนี้ด้วยครับ ดูครับแต่ละฝัก
โอ้โห
แล้วคุณพี่
สุดยอดเลยครับ
ฉีดโสมแดงไป3 ครั้ง และใส่ปุ๋ยไปกี่ครั้งครับ
1 ลูก
ใส่ปุ๋ยไป1 ลูก
1 ไร่
ตรงนี้เนื้อที่1 ไร่ ก็คือคุณพี่จุกใส่ปุ๋ยไปครั้งเดียว1 ลูก แต่ดูผลผลิตครับ แล้วฉีดโสมแดงไป3 ครั้งครับนั่นครับเอาท่านเสน่ห์โชว์หน่อยครับ ฉีดตัวฝาขาวใช่ไหม
ฝาขาวครับฝาขาว
ก็คือฝาขาวบวกอะมิโน
ครับ
ชัดเจนครับอยากจะให้คุณพี่จุกนะครับ ฝากความมั่นใจกับพี่น้องเกษตรกรว่าใช้โสมแดงแล้วมันดีอย่างไรช่วยประหยัดอย่างไรครับผลผลิตครับสักเล็กน้อยครับแบ่งปัน
ช่วยประหยัดปุ๋ย ประหยัดยาอย่างตัวอื่นไม่ต้องใช้เลยใช้ตัวเดียว
โอ้ครับผม ก็คือ
ดีมาก
โอ้โหครับดีมากยังไงครับดีมากต้อง
ต้นใหญ่
ยกนิ้วเลยครับดีมาก <laughs> โอ้ยยกแต่มีดผมแล้วเสียวจริงๆเลยมีด
เดี๋ยว
ให้ดูครับให้ดูชัดๆนะครับ
<laughs> เน่เน่โอ้โหทุกฝักครับ
ออกหมดเลยครับ
นี่ครับดู เดี๋ยวซื้อไปเลยเดี๋ยวซื้อไปเลยซื้อนะซื้อ
ให้ดูเต็มๆครับแบบนี้ สุดยอดเลยครับ
โอ้โห โอ้โหนี่ครับ แหวกกันจะๆครับดูไปเลยว่าของเจ๊จุกใหญ่ไม่ใหญ่ดูเองครับนี่ครับ
ใหญ่ขับขาเลย
แน่ไม่ได้คุยนะครับ
นี่
แน่เจ๊จุกบอกว่าใหญ่ครับขาเลย ชัดเจนนะครับนี่ครับดูแต่ละฝักแต่ละฝักนี่ครับ นี่ครับไม่ใช่ว่าไปเลือกมานะครับก็คือเป็นต้นครับเก็บมาเป็นแต่ละต้นแต่ละต้นนี่ครับ
นี่ต้น
ให้ดูครับให้พี่น้องเกษตรกรดูว่าโสมแดงของเรา ช่วยพี่น้องเกษตรกรลดต้นทุน และพลิกชีวิตด้วยตัวจริงนะครับผม ชัดเจนนะครับนี่ครับอาจจะของเถอะครับเจ้าของเถอะ
ไปเดินดูหน่อย
ครับผม
เดินมาเดินมาเดิน
นี่ครับอยากจะให้คุณพี่จุกพาเดินดูครับ พี่น้องเกษตรกรตามมาเลยครับ
นี่
นี่ดูครับผลผลิตครับ
โอ้โหดูครับ ผลผลิตแหวกตรงไหนก็ใหญ่ตรงนั้นเต็มตรงนั้นนะครับ โอ้โหครับผม
อวดคุณภาพเลย
นี่ครับ
โอ้โหมันใหญ่จริงๆ เจ้าของสวนบอกว่าใหญ่ครับขาใช่ไหมโอ้โหขวาเขาใหญ่ครับขาเจ้าของสวนมั่นใจนะครับครับผมก็ ชัดเจนนะครับดูครับดูนี่แต่ละฝักสังเกตดูครับเนี่ย
เนี่ย
ดูมันข้าวโพดปกติ ฝักแรกเนี่ยจะเต็มแต่ฝักสองจะไม่มีเนื้อเดี๋ยวเรามาดูกันครับอาจจะมีไหมเนี่ยจะตก
แต่ฝักสองที่นี่มีเนื้อ
นั่นฝักสองมาดูครับมาดู
นี่เห็นไหม มีเนื้อได้ยังไงเนี่ย
นี่ดูฝักนี้ครับ
เนี่ย ไม่ครับเนี่ยเนื้อแบบเนี่ย
นี่ดูนี่ มีได้ไง
อันนี้ฝักสองอันนี้ฝักสอง
มันมีได้ยังไง
แกะเลยแกะเลยแกะโชว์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 
นี่ครับดูครับนี่คือ นั่นดู
ดูครับดู
แน่โอ้โหเป็นไงแล้วดูฝักสอง ตัดต้องครับต้องมาใกล้ๆครับมาใกล้ๆดูครับฝักหนึ่งฝักสอง แน่โอ้โหแน่ ไอเป็นไงครับฝักหนึ่งฝักสองฝักหนึ่งนะเต็มแต่ฝักสองก็ยังค่อนข้างแต่ก็ถือว่า อย่างนี้ถือว่าสุดยอดไปครับนี่ครับ
ฝักสองก็ยังแซมได้
ไม่ปกติครับเพราะแต่ฝักสองจะไม่มีเม็ดครับจะมีแต่ฝักหนึ่งแต่นี่ฝักหนึ่งฝักสองดูครับดูเม็ดครับนี่สุดยอดไปครับ ครับผมเพราะโสมแดง เป็นอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจูกรินทรีย์ 100% ครับตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูดิน ปรับสภาพดินย่อยสลายวัชพืชใต้ดิน ทำให้ดินซุยร่วนและจะทำให้พืชดูดซับสารอาหารได้ไกลครับจะทำให้พืชโตเร็วโตไวออกผลดีออกผลดีครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ยืน
ข้อมูลดีๆจากเจ๊จุกและต้องขอขอบคุณบริษัทพอเลน่าเน็ตเวิร์คที่ผลิต โสมแดงอาหารชูกำลังพืชชีวภาพจุลินทรีย์ 100% มาเพื่อเกษตรกรตัวจริงครับ ไปรู้จักเรา
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีโสมแดง
คนนั้นโชคดี โสมแดง
รู้จัก
รู้จัก
ไม่รู้จน
ไม่รู้จน เเยี่ยม
เยี่ยม